วันนี้เราพาทุกท่านมาถนนโรงเหล้าอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี และนี่คือร้านอาหารที่เราอยากจะนำเสนอ นี่คือร้านอัยยะชาบูแอนบิงซูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็นัดสังสรรค์กับเพื่อนนะครับ ที่นี่มีเมนูอาหารมากมายนะครับ สามารถที่จะตอบโจทย์ไม่ว่าท่านจะมากับใคร นี่นะครับ นี่ก็คือข้าวผัดทะเลนะครับกับข้าวผัดทะเลจานยักษ์นะครับ เป็นเมนูแนะนำของร้านนะครับ นี่นะครับก็กินกันจุกๆกันเลยทีเดียว ส่วนอันนี้คือยำยกครัวนะครับ ก็จะใส่ทุกอย่างนะครับ มีทั้ง กุ้งหอยปูปลานะครับ แล้วก็รสชาติจัดจ้านนะครับ แน่นอนนะครับ แซ่บแน่นอนงานนี้นะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยมากครับ นี่อร่อยมากเลย อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆ ยกนิ้วให้เลยนะครับ ต้องมาอีกนะครับ นี่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้สาวเอล
Ambil segala dia lagi kedam ibu sini belakang.
อ๋อ เดินเล่นนี่ละก่อนได้
Hmm.
jadi jam ยกร้านนี่
Hmm, terleh sutung sosoi baik.
โอ้ได้
Ketung sosan lah.
บริตอบรีนี่ตอบรีนี่
Atas lagi ni.
เอ๊ะวัดวัดตอบรีนี่
Tak boleh di bawah.
ไปต่ออารีต่อเห็นแก่ตัวกันเลยได้
Aduh, hei, apa ini?
ได้
Ah, sedap lagi tu.
ได้ ได้ อ่า
Kita hai pai.
Try lagi.
เอาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
Hmm.
ดูอืมข้างเนื้อสไลด์
Hmm.
นี่ ช้ำๆ
อืม
โอ้สุดยอด
อืม
อืมไงบ้างครับ
โอ้โห อาหารแล้วอย่างนี้เลยละลายละลายเลยอะ
ละลายเลย
อืม
ดับ
อะไรชาบู แล้วก็มีของแถมด้วยก็คือบิงซูนะครับบอกแล้วคุ้มจริงๆมาก
มิงโซ
ก็อะไรครับไอ้ยีก็อะไรมาก
อ่า
คุ้ม
คุ้ม
มาสี่ใจแค่
อ่า
เอ้ยมามาห้าใจแค่หนึ่ง
มา ใจแค่สี่
เอ้ยใจแค่สี่นะโอ้
ครับ
มุกมุกใช่ไหมใช่ครับคือมุก
มุกมุกมุก เชิญมากันได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ว่าท่านจะมากับครอบครัว พาญาติผู้ใหญ่มา หรือพาลูกหลานมากิน มีทุกอย่างสามารถที่จะตอบโจทย์ให้ท่านทุกอย่างนะครับ มีทั้งของคาวของหวานประทับใจ อิ่มแปร่กลับบ้านแน่นอนงานนี้นะครับ กับอัยยะชาบูแอนด์บิงซูนะครับ ถนนโรงเหล้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ
Bingsu แล้วก็แถมมันนี่
คือในเซตของบิงซูมันจะมีเซตของชาบูมันจะมีบิงซูทุกครั้ง
Ya, oh.
เดี๋ยวลูกค้ามาดีlima orang bayar empat orang.
Ya.
อ่า
Oh, ya ya. Okey, yang ni.
นี่กุ้งชุบแป้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอด
นี่น่ากินมาก